สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา สอนการเปลี่ยน Font AS Lava 700 นะครับ หรือว่า Android 4.4.2 นะครับ ง่ายๆนะครับ การเปลี่ยน Font อันนี้นะ ผมก็เพิ่งลองมาเมื่อกี้เนี่ย แต่มันก็ได้ผลจริงนะครับ อย่างที่เขาพูด นี่ครับ ลืมบอกครับ ลืมบอก โทษที โทษที ออกไปก่อน อุปกรณ์ที่เราจะใช้คือนี่ครับ Explorer ครับ เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยครับ ไฟล์ S ครับ หนึ่งอย่างแรก ไฟล์ S อย่างที่สองคือ Root Explorer สองแอปนี้ก็ทำได้แล้วครับ ขั้นแรก เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์โหลด Root Explorer ไว้นะครับ เราต้องไปโหลด Font ตัวนี้มาก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ พอเราโหลดมาแล้ว ขออนุญาตลบอันนี้ก่อนครับ เพื่อทำให้ท่านผู้ชมดู เนี่ย พอเราโหลดตัวนี้มาแล้ว เราก็นี่ครับ แตกไฟล์ไปที่ตกลงไปเลยนะครับ โอเค พอมัน บีบกำลังบีบไฟล์อยู่นะครับ รอแป๊บนึงครับ มันก็จะบั๊กเล็กน้อยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เราได้ไฟล์มาแล้วนะครับ นี่ ไฟล์นี่ เราก็ไปที่ System นะครับ Font นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ นะ โอเคปะนี่ จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค กดออกเลยนะ จะทำดูตั้งแต่แรกเลย อยู่ไหนวะเนี่ย เข้าไปที่ Root Explorer ขออนุญาตกลับครับ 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 เข้ามาครั้งแรกคุณเป็นอย่างนี้ครับ ให้คุณกดไปที่นี่ เลื่อนมาที่ หาคำว่า System นะครับ นี่ นี่ หาคำว่า System เข้ามาใน System แล้วเข้าไปใน Font เข้าไปใน Font นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมได้ลงเรียบร้อยไปแล้วครับ นี่ครับ ผมได้ลงเรียบร้อยไปแล้ว ให้คุณกดเข้าไปที่ดาวน์โหลด หรือไฟล์ของคุณนะครับ คุณก็เข้าไปที่ไฟล์ แป๊บนึงครับ นี่ Font คุณเข้าไปแล้ว คุณไปที่ System แล้วก็ Font นะครับ แล้วคุณก็คลิกตรงนี้ แล้วก็เลือก มันทุกตัว แล้วคุณก็ เอ้ย ขออภัยครับ คุณก็เลือกไปทุกตัวนะครับ แล้วคุณก็กดนี่ครับ แล้วคุณก็ Copy เข้าไปครับ แล้วคุณก็เดินเข้ามานี่นะครับ เข้ามาในที่ System นะครับ แล้วคุณก็วางเข้าไปครับ ผมได้วางเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณกดวางเข้าไปแล้วก็กดตกลงไปครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ และตัวอักษรมันจะไม่บั๊กนะครับ นี่ครับ ผมเข้า YouTube ไปดูเลยก็ได้ เพราะแบบว่าเวลาลงพวกมอนแบบอันนั้นนะครับ แบบใช้แอปลงตัวอักษรมันจะบั๊กนะครับ ตัวอักษรมันจะเป็นแบบว่า ภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยครับ ใช้วิธีผมนะครับ ดีที่สุดแล้วครับ วิธีการที่อยากจะลงฟอนต์นะครับ เดี๋ยวลิงก์ Font ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิป description นะครับ และ Root Explorer ครับ แล้วก็ ES File ไปหาโหลดที่ Play Store ได้นะครับ